เข้า3ตัวบนตรงๆก็มีเลยนะติดกัน 3งวดเลย
โอ้ โอ้ครับ
แต่ตอนนั้นแม่ยังซื้อเลขไม่เป็น
ครับครับโอ้ย คือ
แล้วพอไม่ได้บอกคนใกล้ชิดเขาก็จะตีมือเราก็บอกเนี่ยทำไมไม่บอกพี่ นิว
ครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ครับครับผมก็คือวัน
และสวัสดีค่ะ
ครับผมก็ขอแนวทางของคุณแม่เนาะของงวดนี้นะครับ
ค่ะของวันนี้เลยใช่ไหมไม่ต้องเล่าถึงความหลังใช่ไหมคะ
ครับก็เล่าที่มาที่ไปด้วยก็ได้ครับแม่ว่าคุณแม่นี่
อ๋อเล่าคร่าวๆเอาเนาะ
ครับครับผม
เพราะว่ากลัวจะกินเวลาน้องนิวไม่ใช่อะไรหรอก
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับแม่ <laughs> ก็ต้องทำเวลาให้ได้ตามเวลาด้วยครับแม่
อ๋อโอเค
ครับครับผม
ถ้างั้นก็สวัสดีทั้งแอดมินแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ
ครับครับแม่
ค่ะ ค่ะแม่ก็อยากจะแบ่งปันโชคลาภเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ครับครับแม่
เพราะว่าแม่ฝันดีแต่แม่ซื้อเองไม่ค่อยจะเข้าเพราะว่าซื้อบนไม่ซื้อล่างและซื้อบางทีก็ไม่กลับตัวอะไรประมาณนี้ มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ ครับ
แม่ก็เลยนึกว่า แม่ควรจะแบ่งปันเนาะให้ FC ดีไหมเผื่อเราเขาจะได้โชคลาภ
ครับ
ถูกกับเขาบ้างอะไรประมาณนี้
อ๋อครับครับ
ค่ะแต่แม่ฝันเข้าประจำนะแม่ฝันเข้ามาตั้งแต่สมัยเริ่ม ยังสาวๆอยู่เลยฝันดีก็ไม่บอกก็บอกหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าต่ออีกอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คุยกับพี่ๆแล้วทีนี้พอแล้วต่อมาแม่ก็ฝันมาเรื่อยๆแล้วก็ฝันเข้า2ตัว3ตัวนาทีเดียว
อ๋อครับ ครับครับแม่ ครับ
ติดกัน แล้วตอนหลังๆก็นานๆจะเข้า3ตัวที และส่วนใหญ่จะเข้า2ตัวลูก
อ๋อ ครับครับแม่
ฝันเห็นเลขนี้ก็จะเข้า2ตัวเลย
อ๋อ
จะเข้าตรงเลยส่วนใหญ่นะ
ตรงเลย
มันจะตรงเลยอะค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ บ่อยที่สุดก็คือฝันถึงญาติพี่น้อง <coughs> ขอโทษนะคะขอแห้ง
ครับ ครับครับ
ก็จะฝันถึงญาติพี่น้องแล้วก็ฝันถึงคนรู้จักหรือคนใกล้ชิดอะไรประมาณนี้บ่อยบ่อยที่สุด
ครับครับแม่
แล้วแม่ก็จะซื้อพศเขาแล้วก็อายุเขา
ครับผม
แต่งวดที่แล้วเสียดายมากเลย แม่ซื้อแม่ฝันถึงพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนาะ
ครับแม่
อายุเขา60แม่ก็ชอบเลข60ซะมากจนไม่จะลืมพศ
อ๋อครับครับแม่
เขาอะ เพราะว่าแล้วอย่างงวดก่อนนั่นอะเข้าพศของแฟนเก่า5005นะ
50
05 ฝันถึงแฟนเก่า
อืม โอ
งวด้ที่ออก50 09 05ไอ้50งวดก่อนนะ
ครับครับแม่
ฝันถึงแฟนเก่าแล้วมันก็ออก50พ.ศ.
ครับ
2500
โอ้ครับ
แล้วพอมาฝันงวดที่แล้วเนี่ย ฝันถึงพี่ชายที่เสียชีวิตไปอายุ60แม่ก็คิดว่ามันคงจะมา60ก็เลยไม่ได้สนใจพศเขาเลย
ครับ
รู้ไหมมันออกพศเขาอะ2495มันออกทั้งบนทั้งล่างอะ
โอ้ครับครับแม่
บน94ถ้าตัดเล่นนะ94แล้วข้างล่างก็ออก54อะ
โอ้ครับ
แม่ เสียดายแทบตายอะ
ครับครับแม่โอ้เสียดายมากเลยเนาะ
ก็ไม่คิดแต่ว่ามันจะออกแบบนั้นจะออกพศอีกอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ครับครับแม่
เสียดายสุดๆเลย
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้แม่ฝันถึงมารดาของตัวเองท้อง
ครับ
ซึ่ง ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะมารดา
ครับ
เสียชีวิตไปแล้วอายุ79ก็ฝันว่าท้องแม่ก็ตีเป็น90แล้วมันก็ออก209มันออก 09กลับตัว
อื มครับครับแม่
แล้วต่อมาฝันอีกนะลูก ฝันถึงมารดาอีก
ครับ
อายุมารดาออกเลย79ที่ออก779อะตรงๆอะ
อ๋ออ๋อแสดงว่า
ส่วนใหญ่จะออกตรงนะถ้าฝันถึงใครเนี่ย
อ๋อถ้าเกิด
พศหรืออายุจะตรงไม่ค่อยกลับตัว
ครับ ครับครับแม่
แล้วก็ต่อมาล่าสุดฝันถึงหลานสาว
อืม
เสียชีวิต หลานที่เป็นพยาบาลอะเสียชีวิตแต่ว่า
อ๋อ ล่าสุด
จริงๆแล้วเขายังมีชีวิตอยู่นะ
อ๋อของงวดนี้ใช่ไหมครับแม่
งวดที่แล้ว
อ๋องวดที่แล้ว
งวดก่อนที่ออก51อ่ะ
โอ้ครับ
แม่ก็คิดว่าคงไม่ออกละมั้ง51แม่ก็ซื้อ15 มันไปออก51 ซ้ำอีกอะเพราะว่ามัน้เพิ่งออกมา 2งวดได้เนาะประมาณนั้น
ครับ โอ ครับ ครับครับ
จำได้ใช่ไหม
ครับครับแม่จำได้ครับ
ล่าสุดแล้วก็มาล่าสุด สุดเลยที่ว่าเล่าให้ฟังฝันถึงพี่ชายที่ว่าออกพศมาเนี่ยเมื่องวดที่ผ่านมาเนี่ยเลยเห็นไหมล่ะ
อืมครับครับแม่
เข้าทุกงวดเลยต่อกันมานะ
ครับครับแม่
งวดนี้ก็ขอหวังให้เข้าอีกนะงวดนี้ก็ฝันอีกแล้ว
ครับครับแม่
ฝันคืนวันที่1เลยวันหวยออกตอนกลางคืน
ครับ
หวยออกตอนเย็นกลางคืนแม่ฝันแล้ว
โอ้ครับ
ค่ะ
ฝันว่าพี่ชายไม่ใช่พี่ชายฝันว่าไปงาน ร่วมงาน แบบมีงานแบบ กินเลี้ยงกันประมาณเนี้ยนะ
ครับ
<coughs> กับเพื่อนเพื่อนตำรวจของสามีแล้วก็ เมียตำรวจเพื่อนๆของเราอะไรประมาณเนี้ยกินกัน
ครับ ครับผม
งานใหญ่สนุกสนาน
อืม
ก็คือก็แต่จำไม่ได้ว่าเป็นใครนะแต่รู้ว่าเป็นเพื่อน ลูกเมียตำรวจทางนั้นแต่จำได้คนเดียวคือคนที่พี่เขามานั่งอยู่ใกล้เราติดกับเรา
ครับ
นะคือพี่ชายเป็นรุ่นพี่ของ สามีเขาเป็นตำรวจรุ่นพี่
อืม
อายุเขา71 สืบพศโทรไปสืบพศมาว่า71
ครับ โอ้71
พศ2497 ก็ตัดเล่นเลยลูก
ครับ อืมครับผม
ตัด97ตัวหนึ่ง
ครับแม่
แล้วก็จะเอา72หรือ24ดี
ครับครับ
ตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อายุนี่สำคัญ71เนี่ย
71 อืมครับก็คือถ้าคุณแม่ฝันเห็นใครในลักษณะนี้จะไม่ออกอายุก็เป็นพศสองอย่างใช่ไหมครับแม่
มักจะออก ใช่สองอย่างเนี่ยสลับกันอยู่อย่างนี้
อืมครับแต่ว่าหลักๆออกอะไรมากกว่ากันครับแม่ระหว่างอายุกับพศ
ก็ดู ก็ส่วนใหญ่จะอายุแต่ว่าช่วงนี้มาติดกันเลยพศสองงวดติดเลย
โอ้ครับ
ค่ะ งั้นอย่าทิ้งพศเนาะค่ะเนาะ
เออครับ
ก็ต้องซื้อทั้งพศทั้งอายุเนาะ
ครับครับแม่
ค่ะ
คือกันไว้ เรามันแต่ส่วนใหญ่ที่แล้วมามันจะออกอายุส่วนใหญ่เลยที่ผ่านมานะที่ไม่ได้เล่าให้ฟังในที่ผ่านมา
ครับ ครับแม่ อืมครับ
มันจะออกอายุส่วนใหญ่ค่ะ
ครับครับแม่
แล้วก็เคยฝันเห็นเลขก็มีนะลูก ช่วงที่ว่าเห็นที่จำได้43เนี่ย43เนี่ยมันฝันงวดนี้แต่มันไปออกงวดหน้า
ครับผม
แล้วก็ฝันออกตรงเลยนะ43 ไม่กลับตั้ว
โอ ครับครับแม่
มันจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
แม่ก็พูดตามตรงอะค่ะ เพราะแม่มดเท็จไม่ได้เนาะเราสอนเด็กเนี่ยเราจะมดเท็จไม่ได้
อ๋อครับครับแม่โอ้
นั่นแหละแล้วทีนี้ว่า ก่อนหน้านั้นฝัน4ตัว เข้า2ตัว งวดนี้เข้า2ตัวงวดหน้าไปอีก2ตัวไปเข้างวดหลังอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นเข้างวดนี้สอง
จะฝันแบบเนี้ย
ครับครับผม
ฝันเลข4ตัวก็มีแม่
ครับ
ฝันเห็นเลขก็บ่อยค่ะ
ครับ อ๋อฝันเห็นเลขเป็นตัว
ก็วันนั้นที่ <coughs> แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง <coughs> ฝันว่าขับรถไปไหนไม่รู้รถเก๋งเรามันเสีย
ครับ
เราก็เห็นคนยืนอยู่ข้างๆเราอะบอกไปซื้อน้ำมันให้หน่อยสิ <coughs> ซื้อน้ำมันให้หน่อยสิก็ให้ตังค์ไป50 บาท
ครับ
ค่ะ
ใครไปซื้อน้ำมันให้เงินมันก็ออก50ตรงๆเนี่ยแม่พูดเหมือ้นมดเท็จนะเหมือนแบบพูดเวอร์โกแบบ
โอ
โกหกลักษณะเนี่ยไม่ใช่นะ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้จริง
โอ้ครับแม่
ไม่ได้เวอร์นะมันพูดมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
จริงๆเลยค่ะลูก
อืม
แล้วก็เคยฝันว่าไปนั่งรถไปไหนไม่รู้อีนี่มันนานมาแล้วเล่าให้ฟัง
ครับ
นั่งรถไปไหนไม่รู้แล้วก็เสียค่ารถ35 บาทมันก็ออก35
โอ้
ค่ะ
ฝันแบบนี้เลยฝันแบบจริงๆแล้วลูก
อืม ครับ ครับดูเหมือนแม่จะเป็นคนที่มีบุญเยอะมากเลยนะครับแม่
ก็แม่สวดมนต์อยู่ตลอดอะพระคาถาสวดมนต์พระคาถาพระพุทธคุณกับชินบัญชร
อืม โอ้ครับ
ก็ไม่รู้ดวงแม่มันจะเป็นแบบนี้มั้ง
ครับ
ฝันแบบเข้าเลย
ครับแม่
มีลูกชายอยู่คนโตเนี่ย เขาฝันให้แม่บ่อยมากเลยเมื่อก่อนเนาะเขาฝันว่าไงรู้ไหม
ครับ ครับ
เขาสมัยเขาเรียนมัธยมเขาเล่นเกมกับเพื่อนๆเนาะแม่หนูฝันเห็นเลขตอง74ตัวเลยนะบน scoreboard เกม
ครับ
ตัวสีทองเลยแม่
โอ้
มันออกรางวัลที่1วันนั้น 99 74ตัวต่อ
โอ้ โอ้ครับครับแม่
แม่ไปหาซื้อได้74ได้74ตัวนะแต่ข้างหน้าไม่ได้
โอ
อืม้ค่ะ
ครับ
แล้วก็มันมีน้องสาวลูกน้องสาวมันหนีน้ำท่วมมานอนกับแม่
ครับ
ตอนนั้นแม่อยู่ราชบุรีน้องสาวอยู่นครปฐม
ครับ
เขาก็มานอนไอ้หนีน้ำมานอนกับแม่เดือนหนึ่ง ลูกชายเนี่ยฝันเห็นตองเจ็ดเนี่ยแล้วก็ลูกสาวเขาอะลูกสาวน้องสาวฝันเห็นเลข999สองตัวคือต่อไปรางวัลที่หนึ่งนะสองพี่น้อง
อ๋อครับ
เขามาเล่าให้ฟังโอ้โห หาซื้อไม่ได้
ครับ
ได้แต่ตองเจ็ด
อืมครับ
โอ้โหเขาฝันกันแม่นจริงๆเลยน้องๆ
อืมครับ
ได้ลูกน้อง
ครับครับผม
นี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ครับ
ไอ้ที่ไม่เข้าก็มีนะแต่ว่าก็ส่วนน้อย
ครับ อืม
ฝันบางทีเห็นเลขไม่เข้าก็มีก็ส่วนน้อย
ครับ
แล้วก็บางทีฝันถึงใครไม่เข้าก็มีแต่ส่วนน้อยแต่ส่วนใหญ่มันจะเข้ามันก็มีไม่เข้าบ้างไม่ใช่แต่นี่เล่าให้ถึงที่ว่าเล่าไอ้ที่เข้าก่อนไงให้ฟังก่อน
อืม ครับ ครับ ครับครับแม่ อืม
โอเคเข้าใจเนาะ
ครับครับแม่แล้ว
อืม
ก็คือเป็นใครเสียชีวิตนะครับที่แม่ฝันงวดนี้ครับ
อืม งวดล่าสุดเนี่ยเหรอ
ครับครับแม่
ไม่ได้เสียชีวิตหรอกเป็น ตำรวจที่เขามานั่งอยู่ใกล้แม่ที่กินเลี้ยงกันนะแต่เขามานั่งอยู่ใกล้แม่อยู่คนเดียว
อ๋อ อ๋ออ๋อครับฝันเห็นครับ
นะ เออนั่งใกล้แม่อยู่คนเดียว
ครับ
แล้วทีนี้แบบคนอื่นอะเรารู้ว่าเป็นลูกเมียตำรวจทั้งหมดแต่เราจำใครไม่ได้เลยในฝันเราจำได้พี่เขาคนเดียวมานั่งใกล้เรา
ครับ ครับ
นั่งติดเราได้คนเดียว
ครับ
นั่นแหละก็คือซื้ออายุเขาพศเขาเหมือนเขาเน้นเขาอะ คือในฝันเขาก็ตัวใหญ่นะคือเหมือนกับเน้นเขาอะ
อ๋อ ครับ ครับ
เน้นมาเป็นเขานะตัวใหญ่ๆอะไรประมาณนี้
อืมครับครับแม่
ตัวเขาใหญ่ผิดปกติในฝัน้
โอ ในฝัน
เคยนะเคยฝันถึงน้องสาวทำไมมันอ้วนใหญ่ขนาดนั้นจริงๆเขาไม่อ้วนนะแต่ในฝันเขาอ้วน
อืม
อายุเขาออกอะ เนี่ยถ้าฝันลักษณะเนี้ย อายุหรือพศแม่จำไม่ได้
อืมครับครับแม่
เนี่ยมัน จะฝันลักษณะนี้นะแม่เล่าให้ฟังลูก
ครับ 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 ก็อายุ71แล้วก็พศอะไรนะครับแม่
2497อ่ะลูก
อืม2497
อันนี้ฝันคืนวันที่1เลยนะวันหวยออกเลย
โอ้ครับฝันมันคืนต่องวดเลยใช่ไหมครับแม่
ใช่ใช่ต่องวดส่วนใหญ่จะแม่น
อืมครับ
และบางแต่งวดก่อนๆมีงวดหนึ่งไปแม่นเอาโค้งสุดท้ายก็มี
ครับ
ก็เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเผื่อว่าฝันอะไรก็จะบอกอีกเผื่อว่ามันมี
ครับ
ไปแม่นไอ้ตรงโค้งสุดท้ายอีกก็ได้ก็ไม่แน่หรืออาจจะฝันย้ำอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ อืมครับครับแม่
มันเคยฝันย้ำ
ครับ อย่างงั้นก็เดี๋ยวรอดูโค้งสุดท้ายอีกทีเผื่อคุณแม่นี่ฝันดีใช่ไหมครับแม่
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าแม่ฝันอีกรอบหรืออะไรยังไงแม่ก็จะไลน์ไปบอกใช่ไหม
ครับครับแม่
ไลน์ไปบอกก็โทร
ครับครับไลน์มาเดี๋ยวแอดมินโทรกลับก็ได้ครับแม่
เอางั้นใช่ไหมเอาไลน์ใช่ไหม
ครับหรือแม่ถ้า
จะโทรไปก็กลัวไม่รู้จังหวะว่าหนูว่างตอนไหนกันไม่รู้
อืมครับ ครับครับก็โทรก็ได้ครับผมเผื่อถูกจังหวะที่ผมรับได้ก็รับครับแม่
อ๋อค่ะแต่กลางคืนสักทุ่มสองทุ่มคงจะว่างมั้งเนาะ
ครับ ครับได้ครับแม่ครับตอนกลางคืนก็ได้ครับ
พักผ่อนนะเนาะพักผ่อนช่วงพักผ่อนช่วงแบบเข้าบ้านแล้วอะเนาะ
ครับ ครับ อืมครับครับแม่ครับ
โอเคเอาอย่างนั้นดีกว่าเนาะ
ครับยังไงก็ครับแม่
ถ้าไลน์ไปเดี๋ยวเผื่อหนูจะพลาดไม่ได้อ่าน
ครับครับเดี๋ยว FC จะพลาดแนวทางของแม่เป็นความฝันของคุณแม่เนาะ
เสียดายงวดที่แล้วอะถ้าเราซื้อถ้าให้พศ ซื้อพศไปก็ถูกทั้งบนทั้งล่างไปแล้ว
ครับ ก็ถ้าเราแต่ก็คือถ้าเกิดเจอกันไวกว่านี้
2495น่ะ
FC ก็จะมีโชคมีลาภกับแม่ด้วยเนาะงวดก่อน
ใช่แม่ดูหนูมานานแล้วนะคะ
ครับ
ดูคุณลุงยอดด้วย ครับ
อ๋อ
นั่นแหละก็เลยไม่รู้จะขอเบอร์จากใครก็เลยขอคุณลุงยอดนี่แหละ
อ๋อครับครับแม่
คือแม่ก็อยากแบ่งปันให้มานานแล้ว
ครับแม่
ค่ะ โอเค
ก็คือจังหวะมันไม่ได้สักทีเนาะแม่เนาะ <chuckles>
จังหวะคือเหมือนดวงจังหวะเรามันไม่ได้
ครับ
เป็นที่ดวง
ครับ
แล้วหนูเขียนไปว่าไงบ้างนะลูก
ก็เขียนไป71แล้วก็2497ครับแม่เป็นพศ
แล้วก็ตัด97หรือ79สักตัวลูก
ตัด97เนาะขีดเส้นใต้ไว้ได้ไหมครับแม่
97ได้97กับ71อ่ะขีดหน่อย
ครับครับขีดเส้นใต้ไว้เนาะ
อายุแม่จะออกผ่าน67คนฝันนะ
อืมครับครับแม่
จะ97กับ67มันก็ตัวเดียวกันนะเนาะมันก็กลับหัว
ครับครับแม่ให้ท่านผู้ชมกลับหัวเอาด้วยเนาะแม่เนาะ
เขาให้เขาพิจารณาเองเนาะ
ครับครับแม่
คือให้อยู่ในดุลยพินิจของ FC เขาดีกว่าเนาะ
ครับ
อันนั้นแล้วแต่เขาเนาะ
ครับครับแม่
เราจะไปตัดเยอะมันก็ดูเยอะไป
ครับครับแม่
เนาะให้เขาพิจารณาเอาเอง
ครับ ครับ ครับผม
เขาเก่งกันละ FC เดี๋ยวนี้
ครับ
เขาจะตัดกันเก่ง
ครับ
เพื่อผู้มีดวงเนาะไปตัดได้สามตัวตรง
เออ
ใช่เนาะหนูเนาะ
<chuckles>
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ขอถามหน่อยเนี่ย
ครับ
คนที่มากับหนูนิวน้องนิวเนี่ยทุกวันเนี่ยคือภรรยาหรือว่า แม่
ก็
หนู
มีแม่แล้วก็มีภรรยาครับ
อ๋อมาด้วยกันหมดเลยเหรอ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อเพราะเมื่อคืนโทรไปน้องเขารับไงชื่อน้องรับคือ
ค่ะ
อ๋อ
ภรรยาหนูใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
แล้วแม่นี่ชื่ออะไรดวง
ดวงค่ะ
<chuckles> ดวง
<chuckles> แม่ดวง
ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
อ๋อ แล้วคนที่เจ๊ที่หนูเรียกเจ๊น้องเจ๊น้องน่ะคือใครก็แฟนนี่เหรอ
ก็แฟนเนี่ยครับผมบางทีก็เรียกเป็นเจบางทีก็เรียกแอดมินอย่างนี้ครับ
ที่
<chuckles>
อ๋อ <laughs> แม่ก็เลยงง
<chuckles>
เอ๊ะคนไหนเนาะ
อืม
บางทีแบบดูคลิปของน้องอะ
ครับ
เวลาสัมภาษณ์กันนะ
ครับผมครับขอก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับแม่
จ้า ก็หนูก็พูดเพราะดีนะชอบน้ำเสียงหนูพูดกันดีมากพูดไพเราะดี
ครับ ครับผม
ขอชม
ครับ
แล้วก็หน้าตาสวยหล่อโอเค
ครับครับขอบคุณมากๆนะครับ
ชื่นชมลูกชื่นชม
ครับผม
ก็ขอให้FC จงโชคดีจากแม่
ครับ
กันทุกคนนะคะ
ครับผมครับสาธุครับ
สา ธุ
อวยพรได้ยินไหมคะ
แม่ครับ ครับได้ยินครับสาธุครับแม่
ค่ะ
ค่ะค่ะ แค่นั้นนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะลูกสวัสดีค่ะ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอก่อนไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของคุณแม่ฝันแม่นนะครับผมคุณแม่ก็อยากจะนำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ต่างช่องนะครับผมก็คือคุณแม่ท่านนี้ก็ฝันถูกทุกงวดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นมากแล้วก็เป็นคนที่มีบุญเนาะก็คือฝันปั๊บออกปุ๊บนะครับถ้าไม่ออกเป็นพศก็จะออกเป็นอายุของคนที่ฝันเห็นนะครับคุณแม่ก็เลยให้มา71นะครับเป็นอายุของคนที่คุณแม่ฝันเห็นเนาะแล้วก็พศ2497คุณแม่ก็เลยให้ขีดเส้นใต้ไป97นะครับเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกับคุณแม่งวดนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ